กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหลกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหลกมื้อนี้เลิกงานมาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้อยู่เฮือนบ่ได้ไปดินใหม่เด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมาเบิ่งแม่เพิ่นอันนั้นเพิ่นได้หอยมาพี่น้องเพิ่นไปซื้ออยู่ตลาดเพิ่นแหละ สิมากินแกงหอยมื้อนี้พี่น้องข้าวแรงโดย พี่น้องแม่เพิ่นก็ได้ซื้ออันหอยจูบมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยซื้อมันกะหอยจูบ โดยพี่น้องก็เข้าไปหาแม่เพิ่นเลย ดีพี่น้องอ่ะสบายดีแม่
สบายดี
<laughs> สบายดีน้องลินกำลังเห็นยังเนาะ กำลังเห็นยังนะ เก็บถ้วยไปล่าง โดยพี่น้องมื้อนี้ได้หอยมาแกงพี่น้องเอ้ย กำลังต่อยก้น ต่อยก้นหอย เครื่องไก่ยัง
ลงกอนไก่
โอ้เครื่องป้อนไก่ ลินแป้วอันนั้นให้เอื้อยในล่ะ ไม่กันสั่นอยู่ในก้นโลนให้เอื้อยใน
ไม้แขวนสั้น
แม่นไม่ตั้งกล้องหั่นแหละ
ไม้แขวนสั้น
ไม่ตั้งกล้องหันแล้ว
ไม่ใช่ครับเมื่อพร้อมก็ได้อันนั้นนะ
จะซื้อเท่าไรนี่แม่
ชาวพัน
โอ้สาวพันกะได้หลายเติบพี่น้อง สาวพันได้ ประมาณนี้เลย มาต่อยก้นก่อนแบบแกงแล้วแล้วก็จูบกินเลยพี่น้องบ่ยากกิน แต่มันก็สิโดนหน่อยหนึ่งตอนต่อยกะ ดูจูดจูดขึ้นเลย พี่น้องละหน่อยเว้านะเจ้าตุ้ยโพดวะเจ้าจูบห้อยบ่ขึ้น บัดเพิ่นละจอยโพดจูบห้อยบ่ขึ้น พลัง อืม มาหน่อยสื่อพลังพี่น้องเอ้ยสื่อพลังดังโม หนาคือพลังก็เลยตั้งสื่อเพิ่นพลังซะ โดยพี่น้องก็ ใส่ขาตั้งกล้องก่อนเด้อ
งาพอ
โดยพี่น้องแกงหอยก็ต้องใส่ผักอีเลิศพี่น้องเอ้ยผักนางเลิศเว้ามวนมวน บ่มีแนวใส่ซ้ำ เอาลายบ่แม่
อะไรแห้งแซ่บ
อยู่นี่เลย นี่เลยงามๆเลยพี่น้องผักนางเลิศก็ได้ โอ้ ภาษาไทยจะเอิ้นแนวใดทางน้องแหล่บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าอันชื่อผักข่าว่าสะอม แต่ว่าผักนางเลิศนี่บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเว้าแนวใดพี่น้อง ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ จักอิหยังแหละโอ้ยเว้าไปมั่วเลยบัดนี้ แม่นเลยภาษาไทยหั่นแหล้วโอ้ยเนาะ เก็บเอาไปใส่แกงหอยจูบพี่น้องเอ้ย แนว แนวแกงอยู่แล้ว คันบ่ใส่ก็บ่แซ่บ แม่คันคันแกงบ่ใส่มันสิเป็นอะไรแม่บ่ใส่ผักนางเลิศนี่
แนวมัน
แนวมันเพิ่นว่าแนวมันใส่เนาะสิบ่ได้ใส่เห็นแนวใด บ่ใส่ก็บ่แซ่บแม่เพิ่นว่าพี่น้อง มันเกิดเองแล้วว่าแม่นี่นะ <coughs>
มาพูดนี่ไม่ได้เกิดเองนะ
คิดว่ามันเกิดเองเสร็จแล้ว เอามาปลูกอะ โอ้งามๆเลยพี่น้อง น้องลิ้นเพิ่นก็ล้างถ้วยพี่น้องเลย แม่เพิ่นก็ ต่อยก้นหอยทั้งน้องแหลก็พักเก็บเก็บผัก
มันนี่อัน ไปเห็นลูกลงคำอยู่ที่ตลาดกูจนลง
แม่ลูกลงคำได้เลย
ลุงคำมันนี้แหละลุงมันเท้าคำมันนี้แหละ
ลุงคำจะคือว่าลุงคำ
ไพ่ในลุงแม่เฒ่าคำนะแม่
ลูกลงคำทันเดบักแรมบักกันทันเดไปมันนึกกูจนลงฉันดอก
เป็นหยังเขาเป็นหยัง
เป็นเก่าเลย
เขาเป็นบ่าวเลย
เออแรมมานะ
โอ้ เขาก็ใหญ่บ่แล้วเว้าเจ้าก็ได้
เห็นมาตลาดจะเมยมันว่าพระ ใช่ใช่นั่น นั่นน่ะเอาบักแรมทันเด้เอ้ยมันเราเออก็เรียกว่าปีนาฉันนะ
มื้อวันอาทิตย์หันเด้อันบ่แม่นมื้อวันอาทิตย์วันเสาร์นี่แหละ มื้อวันเสาร์นี่แต่ว่าเขางาม ฮะ
ใช่ว่าสีดำ
ก็สื่อสื่อดำแต่ว่าเราบ่ได้ดำ นะแม่
ผู้บ่าวที่ซื้อโนรถพิษมาได้นะคะคำบอก
พ่อพ่อแม่ซำนี้นะ เฮาได้คันเฮาได้เก็บเราเก็บเพิ่นได้เฮา
ลายนึงพ่อบ่
บ่พอก็เก็บอยู่เด้นี่ ดับเลยบ่จักเขาเก็บ เก็บแบบนั้นเลย นี่เลยพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มมืดเข้ามาแล้วพี่น้องตอนนี้ ก็ซ้ำอยู่ใส่เลยแม่สิใส่ เซอร์เซอร์เซอร์ลินเอานะหอยไว้ในเด้อล่ะเออลืมหอยเลยดิ จะหน่อยไก่ตอดอีก พอบ่สำนี้ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนพี่น้องบัดนี้ แม่จะจะซื้อมาบ่เส้นไข่นี่
เอามาจะเฮิรนนะ
เป็นเสียมาปลูกบ่เนาะ มาล่างพักนางเลิศพี่น้อง ผักกับได้เปื่อนปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ล้างหลายปานใดก็ได้ ล้างให้สะอาดสะอาดก็พอแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ยัง ท้องน้ำออกบัดนี้พี่น้องแล้วแล้ว เซอเซอเซอ อู้ไก่น้อยนี่เนาะโซตลอด เวลาเห็นยังเลยมาโซพี่น้องเอ้ยเวลากินข้าวเห็นกระเต็กตอดนั่นตอดนี่ สอเลยเลย เอาอีกน้ำหนึ่งพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้าล่างแล้วนะ เอาใบหมกม่อนให้แม่น้อยกินเนาะ
ล้างแล้วเลยเด้อแม่ไปไหวพุ่นเด้อ
นั่งแล้วก็ตั้ง
ตำเลยบอก ตำใส่หยังใส่ เซอเซอมึงเนี่ยพี่น้องงอยอยู่ไก่ ห่านห่านห่าน อุ้ยเนาะ แบบนี้แล้วอยากหายไก่นี่นะ เห็ดโคกตกสากตก
แทนนั้นไม่ได้เชื่อกับไปฮอดวัน
เยอะ
เป็นชินบ่
แม่น
ไม่ได้ใจเชื่อจำได้
บ่ว่าเว้าได้ก็ได้
ยังกูมันคือว่ากูเห็นมันใช่เชื่อ
โดยพี่น้องทางน้องแหลกอะเอาอันโคกไปล้างอีกก่อนเพราะว่าอันไก่ความเมื่อกี้นี้ตกขี้ดินเลย
โอ้
มาล่างเราได้โขกนะ
มันอันนั้นไก่ความลงขี้ดินเมื่อกี้นี้
ไก่ก็ดื้ออีนี้ มาแหละเดี๋ยวห้าสิตามเองมา
ผักเพชรเด้
เพชรอยู่ได้มีมั้ง เขาจะดู
เด้หนังมีตังให้นางก็นั่ง
นี่อีแม่นั่ง
แม่เพิ่นไปใช้อะไรอีแม่นะ ควันตะตัวอยู่ในไฟแกบัดนี้
แม่ใส่มะเขือแล้วใส่ยังต่อแม่
ใส่มะเขือแล้วก็ใส่ผักนางเลิศ แล้วก็ใส่ข้าว ข้าวมาลงไป
สามหมากพอเนาะ
แม่เอาจากหมากมะเขือนะ
มาห้ามาก็พอแล้ว
เอาหาหมากสี่หมากหาหมาก ใส่ลายกับสิเผ็ดโพดนิดหน่อยก็สิกินน้ำบ่ได้ แม่เพิ่นก็บ่มักกินเผ็ดปานใด กินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
น่าจะสี่
เจ็บท้อง
ห้า
โอ้ย พ่อจะทำมึงนะ
บอกพลัง
ไฟยังอันอันนั้นอยู่ยังบ่ติดปานใดยังควัน น้องลินเพิ่น อาสาตำมะเขือมื้อนี้พี่น้อง ตำอันนั้น ไผ่กระหุงแล้วไผ่โซลาร์เซลล์ ที่เอาน้ำอ้ายเพิ่นมาใต้อะไรพี่น้อง
ไม่ใช่แหละ
ฮะ
พักพักนั่งเลิศจ้ะ
เดี๋ยวเอ่ยเอาให้แป๊บหนึ่ง อ่ะใส่เบิดเลยเด้อล่ะ แม่ใส่เข่าเลยบ่แม่
ใช่เขาเบื่อ
น่ะลิ้นอย่าพาเอาใส่ข้าวเบื่อก่อน
พวกเขาเบื่อ
คือบ่บอกให้ไวเนาะ
ใส่
ไม่ได้อยู่กันนั่น ทำพวก
อีหลีบ่
อืม
แต่คือบอกซ่าแท้
ใส่เบิดบ่ข้าวเบื่อนี่
เบิดโลด
อืม
จะตำแห้งแล้วพงเขาตา เอาฮุบใส่ เดี๋ยวเอาน้ำลงเด้อ นี่พี่น้อง เอาแต่เข่านะลง ตำข้าวเบื่อใส่แกงหอย
น้อยขามันหลอดมันหลอดมือฮะ
ตำตำ
อย่าบอกเลยนะ
ตำอย่าตำแห้งเลยลิ้น
ตำแห้งน้อยหนึ่งก็ได้
มันสิเข่าตา แล้วก็แสบตา เจ็บตา สิพงเข่าตาดอกเอ้ยบอก
มันพุ่งเข้าตาได้กันเด้อ
ซื่อๆ
เจ้าก็รับตา
คือบอยใส่ฉันนั่นน่ะ
ยังบริใส่ใส่เลยบ่ใส่เลยก็ได้อะ ตำเลยน้องลิน โอ้ยอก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 ป้าตกพี่น้อง สัมมายังบัดนี้
อย่าเพิ่งใส่หลาย
ใส่ลายตำลงโลด
อย่าเพิ่งใส่หลายมันสิตำบ่แหลก
อู้ตำลงโลดพี่น้อง
เบิ่งขนาดข้าวดิบยังกิน
โอ้ยตำมือเอ่ยน้ำบัดนี้ อืม ตำเป็นอยู่บลินตำดีๆนึกว่า
ไปเจ้าใส่หลายเนาะ
นี่ โอ้ย คอยตำให้มันหมุนก่อนนี่ปกปกปก หมานี่ก็ได้เนาะเซะ อย่าตำแห้ง อย่าให้อันนั้นพง อย่าให้เขาพงขึ้น ห่าน อย่าตำแห้งเลยบอก โดยพี่น้องขอสต็อปไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง โดยพี่น้องตอนนี้แม่เพิ่งก็ได้ถอกกัน น้ำมันพักนางเลิศกับ ข้าวเบื่อลงไปแล้วพี่น้องตำแหลกแล้วกะกำลังกำลังเริ่มแกงพี่น้อง นี่เลย แต่มันก็อยากมืดๆบ่เห็นปานใดเด้อพี่น้อง นานเห็นแล้วบัดนี้เปิดแฟลชเอาพี่น้องเอ้ย ว้าโต หน้าตา แต่ว่าไพ่ยังบ่โผดปานใดพี่น้องเอ้ย
มัน
ลิ้นเป่าเป่า ไพ่ยังบ่ได้โผดว่ะ เว้าผิดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> หมอท่านได้โผด พี่สั่งของเฮาเนาะ เป่าไพ่ก่อนพี่น้อง เจ้านี่คือมาถ่วงเฮาเนาะ
ไทยยังบริโภค
ลิน กำลังเริ่มปรุงพี่น้องอ้าวเบิดเลยเป็นนัวกันได้
เบิด
ใส่ปลาแดกลงไป ป้าหอมเลยปลาแดกนะก็ได้ หอมห่วยห่วย อื
เบิ่งคือตลาด
ม คักคักคักพี่น้อง
คือที่เป็นตัวแสบผักไหมอืม
อ้าวเห็นน้องดีพี่น้องอ่ะสบายดีน้องดี โดย เพิ่นก็มาเบิ่งมาเบิ่งแม่แกงพี่น้องเลย
แม่ หน้าหน้าน้องดีหน้าน้องดีนี่เป็นยังแม่
นี่เลย
นี่
จักว่าไปดินนี่แหละแล้วจะไม้อันถังเป็นว่า
อืม
แต่ว่างไหนกว่า
ย่านพาเดี๋ยวไปหายางลิ้นเล่นลิ้นไม้ถังนะ
บ้า มันมาแล้วมันทาง
อืม
โอ้
<laughs> มันยังก็
นั่นตอนนี้ทางแล้วมันทาง
เบิ่งดู นี่พี่น้อง ไม่ทาง
ไม่ยุ่ยชาไม่ยุ่ยชา มา
ไม่ไม่อยู่ทางหน้าบดี
ไม่อันต้นก็ตก
มันอยู่ทางที่แล้วมันก็ขู่กู
โดยพี่น้องก็เอาอันผ้าหมอมากบไว้ก่อนน้องลิ้นถ้าเบิ่งตอนชุกบันนี้พี่น้องโดย
เอ
พี่น้องตอนนี้ก็ซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแกงหอยเฮา
เออจอยแล้วเนี่ย อ้ายา
นี่เลยป้าตัวหอมขนาดพี่น้องเลย
เออจ้า
การการ
บอก อีหน่อย
<laughs> การอีกแล้ว
ป้าตัว
ลิ้นลิ้นเอิ้นได้มันพลังนะ
ซิมหนุ่ม เป็นอะไรแม่ซิม
พลังพลัง
เป็นอะไร จะซิมนะ
แซ่บน้องแม่เนาะ
อืมพอดีเลย
แต่กูอยู่ดีๆอย่าได้พลังเอ้ย
โดยพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้อะสบายดีเด้อ
สวัสดี
สบายดี
<laughs>
บ่เห็นน้องลินนะเอาใหม่
สบายดี
โดยสบายดีเด็กๆ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
โดย โดยพี่น้อง ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ จะขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บุความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่า สบายดี